เอามาส่งพ่อไหย่แล้วแม่น้อยเลยให้ปอเปียะเข้าไป เธอเอาปอเปียะมาโอ้ยฉันอยากให้เธอถามอยู่ว่าซั่นเธอไปทอดเองเด้อบอกว่าเอามาวางไว้จักชั่วโมงหนึ่งจังทอด ไป อันนั้นมาลูกสาวเอาพัสดุขึ้นมาให้พร้อมแม่น้อยสั่งอาหารไทยค่ะ พวกน้ำสั่งพริกป่นซุมื้อนี้บ่บ่ป่นเองบ่มีพลังก็จะเป็นแวะซื้อของเขา Hej, går bra. Försiktigt. จดหมายอีชุติการนี่แล้ว มึงนี่ เยอะแยะเนาะ โอ้ข่อยเว้ามื้อวานนี้ว่าบักม่วงมันลดราคาสองหน่วยยี่สิบห้าโครนเอากระตาหักอยู่ได้ล่ะก็ซื้อบักม่วงมาให้เมียสองหน่วย เดี๋ยวแม่น้อยก็ไปซื้ออีกคือเก่านั่นแหละของน่ะฉันซื้อมาไว้สำรองซื่อๆ Var någonstans köpa cigarett? Affär?
Va?
Cigarett köpa i Ica?
Ica.
อ๋อไปซื้อมาแต่ในห้าง คาเมลเพิ่นเห็นข่อย Köpa du mango för mig?
Va?
Du köpa mango för mig?
Ja.
บอกว่าเพิ่นซื้อมาให้ข่อยบอกเออว่าซั่นอันเนี่ยว่ามื้อมื้อวานนี่เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกินมื้อวานเฮ็ดข้าวผัดให้เพิ่นข้อยก็ได้นั่งอยู่ทางข้างข้อยก็เลยเบิ่งข้าวเขาบักม่วงมันลดราคาแต่ว่าข้อยบ่ได้ไปทางนั้น เพราะว่าแม่น้อยบ่ได้เฮ็ดงานเนาะบ่ได้นั่งรถเมล์อ้อมเมืองแม่นี่เพิ่นก็ไป <laughs> ก็เลยเอามาให้สองหน่วยเดี๋ยวจั่งกินตอนบ่ายของดองแม่น้อยก็ซื้อมาอยู่เด็กน้อยก็ออกมาแล่นเล่นเก็บของให้เพิ่นก่อนพี่น้องเพิ่นซื้อของมาสำรองซื้อดอกเดี๋ยวมื้ออื่นแม่น้อยก็ไปหาหมอมื้อฮื้อแม่น้อยก็ไปหาหมอแม่น้อยก็แวะในเมืองซื้อมาเพิ่มนะเพราะว่าเพิ่นหิ้วขึ้นมาบ่ได้สำคัญคือคือยาสูบเพิ่นหมดเฮ้ยแต่ละคลิปแต่ละเดย์เมื่อยนอนเพิ่งตื่น รับของแล้วเรียบร้อยลูกสาวพ่อไหย่เมื่อยแล้วแม่น้อยก็นอนยารุ่นใหม่นี่เขาแบบให้ระงับสติอารมณ์กินแล้วหลับหลับจนว่ามื่นตาก็สิบ่อยากขึ้นแต่เขาบ่ได้ให้หลายเนาะเขาให้แค่สามมื้อสามเม็ดนะคะเมืองก่อนสั่งหยังแน่ลืมพริกป่นสั่งกินเอาพี่น้องบ่ไหวบ่มีแฮงซุมื้อนี้ พริกป่นไทบ้านเฮ็ดเอง เดี๋ยวมื้ออื่นจะสิเทใส่กระปุกมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดดอกบ่มีแรงหมดแรง อยากกินปลาวง อยากกินปลาวง อันนี้มันเป็นข้าวปุ้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นข้าวปุ้นแบบสำเร็จ มันมีเส้นมีน้ำมาให้พร้อมเรียบร้อย ก็เลยอยากลองมึง อืม สามห่อร้อยเขาขายสามห่อร้อยนี่แหละก็เลยลองซื้อมาลองมึงจริงๆน้ำข้าวปุ้นนั่นสารพัดยี่ห้อสารพัดแบบแล้วเนาะของปุ่มปุยไม่ได้ก็ซื้อไว้ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันให้เส้นมาพร้อมให้เส้นพร้อมน้ำมาเลย เพียงแต่ว่าถ้าเฮาอยากเติมก็คือ เติมมัน เติมตีนไก่หรือว่าเติมลูกชิ้นแค่นั้นเนาะ นำเส้นขนมจีนไปต้ม สามถึงห้า นาที ตักล้างน้ำเปล่าพักไว้ให้เส้นคืนตัว เตรียมน้ำแก้วนึง ตั้งไฟให้เดือดเติมลูกชิ้นใส่น้ำยานี้ลงไป ตั้งไฟให้เดือดแต่ก็ราดได้เลยนะคะ บ่ต้องเติมกะทิ เพราะว่าเอียงเขามีมาให้แล้ว อันนี้ไม่ได้สั่งเป็นน้ำยากะทิกับ อ่า น้ำยากะทิกับน้ำยาปลา แล้วก็น้ำเงี้ยวค่ะ น้ำเงี้ยวสองกะทิสองปลาสอง กินลงไปบัดนี้ เฉพาะเมนูเส้นแม่น้อยนี่สิมีอยู่ เฉพาะก๋วยเตี๋ยวนี่สี่สิบกว่าห่อนะคะ แล้วน้ำยาข้าวปุ้นนี่ประมาณสิบกว่าที่อยู่ในตู้ แต่ถ้าต้องลวกข้าวปุ้นต่างหากใส่แล้วตัวนี้ไว้อีกหกห่อ จังใดมันก็ได้กิน ของมันได้กินอยู่แล้ว ปลาวง สิทอดแล้วก็สิกินกับตำบักหุ่งเนาะ อบบ่ได้ดอกอบบ่แซ่บพี่น้องของพวกนี้ต้องทอด ทอดไฟอ่อนๆมันจังสิแซ่บคันอบน่ะมันสิแซ่บเป็นอีกแบบ แบบแห้งๆ แบบบ่เมือก มันบ่แซ่บ ของซุ่มนี่ปลาหมึกคือกันความมักง่ายของมันน่ะซื่อๆที่แม่น้อยยังใส่เตาอบจริงๆน่ะจะให้แซ่บนะพวกปลาหองปลาแห้งอยู่นี่ที่แม่น้อยมีนี่มันต้องทอด อบบ่แซ่บคันเป็นปลาแห้งแบบ แดดเดียวสิโอเค แต่ถ้าเป็นแห้งแบบนี้เลยแห้งสนิทจังซี่เอามาอบจังได๋ก็บ่ทอดบ่แซ่บต้องทอดอย่างเดียว มื้ออื่นแม่น้อยสิไปหาหมอ เพื่อแม่น้อยแวะซื้อ บักฮุงแต่ว่าบักฮุงบักฮุงแห้งอยู่นี่ก็มีอยู่แต่ว่ามันสิได้แวะอยู่ค่ะเพราะว่าแม่น้อยสิได้เฮ็ดธุระในเมืองอยู่ขากลับมาจากหมอแม่น้อยสิไปหาหมอวันพฤหัสมื้ออื่นวันพฤหัสเนาะแล้วก็วัน วันศุกร์ จนมันมีหมองสิยัดแล้วพี่น้องใส่เข้าไปคือมันไหลออก ยัดเข้าไปมันไหลออกแบบมันสิบอกว่าแม่ไหย่น้อยข่อยแค้นข่อยแค้น มันแน่นเปี้ยเด้ ตู้นั่นน่ะเปิดขึ้นมาเนี่ยมันสิไหลออกพี่น้องสั่งมาจนแบบว่าจนลืมว่าเรามีอะไรบ้างถึงได้นี่ แต่เราจำได้อยู่ว่าเรามีอันนั้นน่ะ เรามีลูกลูกเออเขาเรียกว่า ลูกชิดอบแห้ง กับ ลำไย แต่มันก็บ่ได้นึกอยากของหวานยังเต็มตู้อยู่มีไว้แล้วมันบ่อยากเห็นบ่ แล้วมันก็สรรหาอยากไปซื้อแนวใหม่มาไว้แต่ว่าตอนที่แม่น้อยมีกับข้าวหลายๆนะ ช่วงแม่น้อยป่วยนี่ตั้งแต่ แม่น้อยพักร้อนเต็มที่ยี่สิบธันวาเนาะ แม่น้อยกินเกือบ อู้บกไปแบบเก็บทุกอย่างมารวมๆกันในช่องฟิตนะบกไปเป็นเป็น ช่องหนึ่งกับเกือบครึ่งค่ะอาหารที่แม่น้อยตุนไว้นะทั้งของแช่แข็งทั้งของแห้งซุ่มมื้อนี่ แม่น้อยกินใส่ใส่กินตัวนั้น เออ บ่ได้ออกไปไสเลยเสื้อบ่ตั้งแต่ป่วยวันที่ยี่สิบเนี่ยก็บ่ได้ออกไปไสจน ยี่สิบธันวาจน จนเมื่อแม่น้อยไปหาหมอ เกือบเดือนน่ะกลางเดือนกลางเดือนมกรา ถ้าจำผิดวันที่สิบหก ยี่สิบธันวาเข้าบ้านแล้วก็บ่ได้ออกบ้านเลยบ่ได้ออกเลย ได้ออกครั้งแรกเลยคือสิบหกมกรา ก็ซ้ำว่าเดือนหนึ่งเกือบเดือนหนึ่ง ได้ออกก็คือไปหาหมอเลย ก็ได้ใบป่วยเลย ต่อจากนั้นหลังจากพักร้อนก็ได้ใบป่วยมาเลยเนาะ ก็บ่ได้ออกไปไสก็ได้กินของซุมนี้แหละก็มันมีพวกปลากระป๋องมีพวกอาหารไทยสำเร็จรูปที่มันบ่เผ็ด แม่น้อยก็ได้แกะพ่อใหญ่กิน แม่น้อยก็กินตัวมันเผ็ดเห็นบ่คันเฮามีในบ้านเฮาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาสิเจ็บไข้ได้ป่วยยามไหนพี่น้องเราไม่รู้หรอกว่าเราจะป่วยไข้ตอนไหนแต่ถ้าเรามีไว้มันก็สบายเฮาบ่ได้ออกจากบ้านเฮามีเหตุฉุกเฉินเฮาก็มีกินแต่ว่าซื้อของแต่ละอย่างนั้นเน้นย้ำว่าเฮาต้องเบิ่งอายุมันนะคะต้องเบิ่งอายุว่าหมดอายุยามใด อันนี้เนี่ยเขาว่าครีมกำจัดขนมันใส่ดีใส่ดีของเมืองนอกเอาของเมืองไทย เขาซื้อมาแต่เซเว่นเขาโปรโมทคักโปรโมทแน่หรือซื้อเอามาลอง อันนี้หยังเขาอื่นนี่หยังนี่ ครีมกำจัด ขนใต้วงแขน ช่วยให้วงแขนดูแล กระจ่างใสและเรียบง่าย ผสานคุณค่าสารสกัดธรรมชาติเจ็ดชนิดช่วยชโลมผิวลดระคายเคืองผิวชุ่มชื้นเหมาะสำหรับพวกผิวบอบบางแล้วก็ จักระแลกะ ก็นั่นแหละค่ะ คนขโมยขโมยนะคะ ถ้าไปหาถึงสิบนาทีใส่ผ้าหรือฟองน้ำเช็ดคราบออก จะช่วยให้เศษขนหลุดออกได้ จากนั้นล้างน้ำด้วยน้ำสะอาด เพื่อนอยากได้ก็ได้ซื้อให้เพื่อนแม่น้อยบ่ค่อยมีดอกจักระเล่จักระเลอขนขินน่ะ มีก็มีปกติ เพื่อนไปเห็น แต่ว่ายังบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็สิเก็บไว้ให้เพื่อนมันมีอันลิปสติกนำอยู่ลิปสติกมันก็สิเก็บไว้ให้เพื่อนนี่ซื้อแนวอยู่แนวกินข้อยก็อยากกินได้บักม่วงนี่เว้าแล้วก็ไปหามีดปอกก่อนอยู่เฮือนเหลือบักกันแพร่ร่อนกับบักแอปเปิลแล้วก็บักส้มแอปเปิลเหลือหน่วยหนึ่งแพร่ร่อนเหลืออยู่สามส้มเหลืออยู่หน่วยหนึ่งโอ้ส้มเหลืออยู่สามหน่วย เดี๋ยวไป มันต้องแยกซื้อสองมื้อละค่ะ มื้อแรก มื้อแรกก็สิซื้ออาหารให้พ่อใหญ่ก่อน มื้อสองก็สิได้แวะห้างคือเก่าซื้อเป็นผักผลไม้จากของเพราะว่ามันไกลมันแบกมากแห้งเฮาบ่ถึงซุมื้อนี้แห้งมันตกต่ำพี่น้องเอ้ยเห็นบ่บัดสิป่วยมาป่วยพร้อมกันพ่อใหญ่ก็ป่วยข้อยก็ป่วย มันก็ดีอย่างหนึ่งคือเฮามีของกินอยู่เฮือนเฮาก็โอเค ของพ่อใหญ่เพิ่นก็มี ของเพิ่นของเพิ่นน่ะตู้แช่แข็งของเพิ่นน่ะตู้เก็บของเพิ่นก็เกือบเบิดคือกันเด้อันที่สต็อกสต็อกไว้น่ะอาหารเพิ่นน่ะ อาหารกล่องที่มันได้เฮ็ดไว้ในช่องฟรีซน่ะก็ขนออกมากินกัน ช่วงป่วยนี่ล่ะ ที่ได้ซื้อก็ซื้อแบบแบบเพิ่นซื้อ basic ประจำวันของเพิ่นนั่นล่ะ ที่ซื้อก็มีลูกเพิ่นมาเที่ยวทยอยซื้อให้เนาะเครื่องดื่มก็เป็นลูกสาวกับลูกเขยเขาผัดกันมาเฮ็ดให้น่ะ หิมะลงมาอีกแล้วเขาก็สิพัดกันมาเอาหิมะออกจากรถ พอกันยังยางไปว่าหันได้ได้ดีมื้อนี้ไปหาหมอก็ใส่ไม้เท้าไม่น้อยไป มันยังเจ็บคนเฒ่ากันได้ล้มแล้วมันก็เจ็บนานพี่น้องเอ้ยมันบ่เซาง่ายเด้แต่ขนาดแม่น้อยก็ยังว่าเจ็บว่าซั่นเอาแล้วก็สิได้ปอกสองหน่วยแล้วมั้งมึงแล้วคันปอกให้กินในปากแปรนี่คันบ่ปอกบ่กินเด้ยามเฮามีข้าวจังซี่มันง่ายพี่น้องเทื่อเฮาหิวเคยเป็นบ่เคยเป็นแม่น้อยบ่แม่น้อยว่าเชื่อหลายคนอยู่หิวหิวแต่ขี้คร้านเฮ็ดเข้าใจบ่ขี้คร้านเฮ็ดอยากอยู่อยากนั่นอยากนี่ของในเฮือนก็มีอยู่ แต่ว่าความขี้คร้านก็มี เออ จินตนาการอยากกินนั่นอยากกินนี่สุดท้ายก็หาอันที่ง่ายๆเทซองแล้วก็อุ่นกินเลยคือเก่าลางเทื่อเฮาบ่ได้มีอารมณ์อยากเฮ็ดกับข้าวซุมื้อเด้พี่น้อง แต่ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ว่ามีความพร้อมในการตุนเนาะผู้บ่มีความพร้อมในการตุนมันก็เฮาก็ซื้อซ้ำเฮาซื้อไว้นั่นแหละแต่บ้านแม่น้อยก็อันพร้อมบ่พร้อมกับสภาพแบบว่าบ้านมันไกลบ่ได้ถามว่าไกลเมืองมันก็บ่ไกลดอกพี่น้องแต่ว่าบ้านแม่น้อยนะของพวกอาหารไทยจังซี้มันห่างนิดเดียวละร้านพม่าก็บ่มีนะคะ มีมันก็บ่มีของค่ะมื้อนั้นมื้อใดมื้อน้อยไปโรงพยาบาลวันจันทร์วันจันทร์นี่ที่ผ่านมานี่แม่น้อยไปโรงพยาบาลของสองสามมื้อนี่ เข้าไปหาลูกชิ้นก็บ่มีมีหยังเบิดหันมีผักอยู่สี่ห้าถุง ของในสั่นก็บ่มีร้านพม่าก็ได้ มันขายแบบว่าร้านไทยร้านไทยเฮากับร้านพม่าร้านเอเชียนี่มันสิขายบ่รอดย้อนหยังฮู้บ่ ย้อนว่ามันมีร้านอัน ร้านแขกร้านแขกเขามีขายเมิดปลาแดกผงชูรสเขามีขายเมิดตอนนี้ เออ แต่ว่าแม่น้อยไปแม่น้อยก็หอบมาบ่ได้หลายนู่นล่ะถ้าแม่น้อยสั่งทางทางจังซี่แม่น้อยก็สิสะดวกรับไปรษณีย์กู หลายกว่าแม่นอยู่เฮาเสียค่าอันเฮาเสียค่าพัสดุค่าส่งแต่ว่าคันเฮาคิดว่าเฮานั่งรถเมล์ไปกลับในเมืองนี่ก็ร้อยกว่าคนเด้ร้อยกว่าคนนั่งไปกลับนี่ ก็ซ่ากันก็เฮาสั่งก็ทอกันก็เฮาจ่ายค่าไปรษณีย์ ฉะนั้นแล้วเฮาก็สั่งเทื่อเดียวให้คุ้มค่าอะไรอีกอย่างหนึ่งเวลาเฮาซื้อน่ะก็เหมือนแม่น้อยบอกซื้อยามเขาไลฟ์สดขายเขาสิมีโปรโมชั่นอันนั้นอันนี้ค่ะพี่น้อง เฮาเฮาซื้อของ ในไลฟ์สดนี่มันจะได้ถือกว่าซื้อในห้างคันคิดไปคิดมาส่วนต่างเฮาก็ได้เป็นค่าพัสดุ เออค่าส่งพัสดุอย่างหน่อยเฮาก็เออเฮาได้ของครบอ่ะซื้อในเทื่อเดียวเฮาได้ของครบมากกว่าจั่งซี้ และและบางร้านเขาก็บ่แม่นว่าสิขายมื้อนี้เขาก็สิส่งให้เฮามื้อนี้เขาสิขายสามมื้อห้ามื้อก็มีลางร้านน่ะ แล้วจังส่งเทื่อนึงเฮาก็สามารถเบิ่งสินค้าของเขาหลายเขาก็ทยอยขายแต่ละมื้อบ่คือกันค่ะ เฮาก็เบิ่งแล้วเฮาก็ซื้อเฮาก็เอฟรวมเฮาก็จังเอาเทื่อเดียว มันก็สิง่าย ก็ยังว่าซื้อแต่ละเทื่อเทื่อสั่งเพิ่น ห้าพันหกพันคนน่ะเงินเกือบ สองหมื่นบาทก็ก็ซื้อมาแล้วเนาะ ข่อยมีน้ำจิ้มของข่อยอยู่แล้วก็มีน้ำจิ้มเขาแถมมานั่นอันของดองแต่แรกว่าสิกินของดองบัดนี้ว่ากับพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่ข่อยเห็นเขาขายบักม่วงยี่สิบห้าคน นางขึ้นได้คือนางเลยซื้อมาฝากเนี่ย นางว่าข่อยบ่รู้ว่าลูกข่อยสิแบกขึ้นมาส่งบ่ซั่นข่อยสิซื้อมาหลายหน่วยเพิ่นก็ใจว่าลูกสิมาส่งอยู่ประตูแล้วเพิ่นสิได้หิ้วของขึ้นมาเพิ่นก็เลยได้ซ้ำที่พี่น้องเห็นนั่นล่ะ ข่อยเลยว่าโอ๊ยลูกเจ้าเขาบ่ให้เจ้าย่างขึ้นมาดอกแต่เจ้าถือไม้เท้าซื่อๆกันพอแห้งอยู่ เขาแบกขึ้นมาส่งเจ้าคือเก่าหั่นล่ะ เขาก็เลยว่าบ่หยังดอกพ่อข่อยสิไปในเมืองข่อยสิไปหาหมออยู่ข่อยก็กลับมาในเมืองข่อยมาต่อรถเมล์ในเมืองก็ได้ มาบ้านข่อยสิได้แวะซื้อของ อันนั้นให้เพิ่นเดี๋ยวสิไปใส่ตู้เย็นให้เพิ่นเพราะอันนี้มันสิสุกอันนี้สิสุกกว่าอันนี้นะคะ หืม หืม สมหวานหวาน ป๊าป๊า ป๊าป๊า มังโกเดกอด เขาให้แม่น้อยกินให้น้ำให้น้ำลายมันแตก ให้น้ำลายมันแตกให้ตอนมันไล่มันทำงาน มันสุกนี่แหละพี่น้อง สิได้หูผลแต่ว่ามื้ออื่นไปพบจิตแพทย์ ไปหมองเดียวกันแต่ว่าคนละแยก คนละตึก มันนี่จดหมายที่มาน่ะ เป็นจดหมายที่เขา ผ่าตา ที่มันได้เบิ่งตอนเขาถ่ายคลิป เขาบอกว่าตาไม่น่าบ่มีปัญหา ถือว่าการรักษาเรียบร้อยแล้ว รู้แซ่บ สมๆหวานๆ ของพ่อใหญ่มันสุก เมื่อคืนที่เราปล่อยให้เพิ่นถ้วยหนึ่งใหญ่ๆ ซ้ำนี่แหละแต่ว่าล้น เมื่อคืนปอกเป็นแพร่ร่อน แพร่ร่อนสองหน่วยกับแอปเปิลหน่วยหนึ่งไปแล้วพี่น้อง เตรียมตัวนอนมื้ออื่นไปแต่เช้าค่ะ